ไปวิ่งกันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ตีห้ายี่สิบออกมาสายหน่อย เหมือนมีฝนรินๆหน่อยๆค่ะวันนี้ หรือภาษา บ้านดิฉันก็ฝนหย่อยค่ะเมื่อนี้ ฝนพอรินๆบ่แห้ง ไปมันวันนี้ก็มีงาน งานประจำปีค่ะเขาเรียกว่างานฤดูหนาว เตรียมละเริ่มพรุ่งนี้ เมื่อวานเป็นวัน มาถึงแล้ว อ่ะวอร์มสักหน่อย ยืดยืดยืดก่อนค่ะอ่ะก้ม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 อ่ะยืดยืดยืดจะได้ไม่บาดเจ็บอ่ะโยกโยก ยืดยืดขวาซ้ายขวาขวาหน้าหน้าหลังหลังโอ้ยปวดไหล่ อ่ะเอียงเอียงอ่ะยืดไปข้างหลังยืดไปข้างหลังโอ้ย ยืดยืดยืดรู้สึกสบายเหมือนกันค่ะยืดเนี่ยยืดก่อนวิ่งจะได้ไม่บาดเจ็บ อ่ะเอาเงินมาให้กันละค่าของขวัญอ่ายืดต่อยืดต่อค่ะ รอเพื่อนอ่าแม่มาละอ่าเดี๋ยวยืดอีกสักหน่อยแม่ อ่าเดี๋ยวไปด้วยกันเดินด้วยกันเดินด้วยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ได้ ได้พี่เซลฟี่ปาร์ตี้ฮะ ไปอีกเยอะ วันหลังจะลงคลิปวิธีทำให้ดูนะคะ นี่ แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักมะเขือ นี่นะคะ อร่อยมากเลยไปกินกัน
ลุงออกสินดอกว่าฟอน อ่อนซ้อนอีสานได้ฟอนแอน ดี บารมีน้ำตุ้ม ดังพอ
นาดามาดูพา ขบวนพาเหรดนะคะ มีผีตาโขนสโนไวท์และก็
ยักษ์
ยักษ์ด้วยนะคะ